สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเซลเหมียวค่ะ สิพามาเบิ่งรุ่น 5050D ค่ะ นี่เครื่องยนต์ 3 สูบเนาะค่ะ มีเทอร์โบ ระบบระบายอากาศด้วยน้ำเนาะค่ะ คลัตช์คู่ ระบบเกียร์หน้า 8 หลัง 4 ค่ะ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ค่ะ 88 แอมป์ ยางหน้าค่ะ 8.0 คูณ 18 ค่ะ ยางหลังค่ะ 14.9 คูณ 28 เนาะค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ ถังน้ำมันจุได้ถึง 60 ลิตรเนาะค่ะ ราคาตัวรถเปล่าอยู่ที่ 710,000 บาทนะคะ 5050D มีโปรฟรีอุปกรณ์ 2 ชิ้นเนาะค่ะ ฟรีใบมีดดันหน้านาซาค่ะ แล้วก็ฟรีผานหา CMT ค่ะ โปรนี้สำหรับออกโตรถพร้อมลอตเตอรี่สยามเนาะค่ะ สิเข้าไฟแนนซ์หรือเงินสด ธ.ก.ส. หรือเงินสดตัวเองก็ได้ค่ะ ดาวน์ขั้นต่ำอยู่ที่ 25% มีคนค้ำผู้หนึ่งค่ะ อายุบ่เกิน 60 ปีค่ะ ดาวน์ 35% บ่มีคนค้ำค่ะ ดาวน์ 50% บ่มีคนค้ำค่ะ ฟรีดอกเบี้ย 2 ปีค่ะ สนใจติดต่อสอบถาม 0610484436 ค่ะ หรือติดต่อช่องทางช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ ช่องเหมียวมาวเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ